พ่านหรือเปล่า ถ้าพลุกพล่านก็อาจจะมีการขอความช่วยเหลือ แต่คนไข้อุ้มคนไข้ไปสู่สถานการณ์ที่ปลอดภัยกว่าได้ แต่ถ้าเป็นกลางถนน ก็อาจจะให้เกี่ยวกับรปภ เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่จราจรกั้น พื้นที่ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยให้เขาช่วยเหลือนะครับ เหตุการณ์นี้ผมเจอปุ๊บ สถานการณ์ปลอดภัย ผมยกคนไข้เข้ามาในในพื้นที่ที่โล่งแล้วนะครับ สิ่งที่จะทำก็คือ ปลุกก่อน
เรียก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 
คุณครับ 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 รู้สึกตัวไหมครับ ชื่ออะไรครับ คุณครับ คุณครับ ตบที่บ่า ไม่ต้องแรงมาก แต่ให้มีแรงน้ำหนักลง คุณครับ คุณครับ ชื่ออะไรครับ เป็นอะไรครับ คนไข้ไม่รู้สติครับ ไม่ตอบคำถาม ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง ผมก็เลยคลำชีพจร ชีพจรคลำตรงไหนได้บ้างครับ
แขน
ที่คออันหนึ่งละ
แขน
ที่ข้อมือ โอเค มีสองที่นะ ที่คำง่ายๆนะครับ ผมก็เลยคลำชีพจร ปรากฏว่าชีพจรไม่มีครับ สิ่งที่สองที่ต้องทำคือ เราเรียกความช่วยเหลือ เพราะเราทำคนเดียวไม่ได้
ไม่ได้
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ มีคนหมดสติครับผม ขอคนช่วยด้วยครับ พอคุณพี่คนนี้มา คุณพี่คนนี้ใจดี คุณพี่คนนี้มาเห็นปุ๊บ คุณพี่คนนี้เตรียมโทรศัพท์แล้ว ต้องเตรียมโทรศัพท์เพื่อที่จะแจ้งหนึ่งหกหกเก้า ผมเป็นคนที่จับชีพจรเจอคนแรกต้อง
ต้องปั๊ม
ปั๊ม การปั๊มนะครับ เหมือนที่บอกเนี่ยเนาะ กระดูกลิ้นปี่นะครับ ขึ้นมาสองนิ้ว เอามือถัดตรงนี้มานะครับ
อยู่ช่วงราวนม
สันมือตรงนี้ช่วงราวนม
ราวนม
นะ
ช่วงราวนม
แล้วก็วางมืออย่างนี้ไปเลยนะครับ เวลาปั๊มเนี่ยสามสิบครั้ง นะครับ แล้วก็ผายปอดสองครั้ง แต่ตอนนี้โควิดเราก็เลยงดไว้ก่อนนะครับ กลายเป็นว่าปั๊มอย่างเดียว สามสิบครั้งประมาณ ห้าถึงหก รอบ ถ้าคนไข้ไม่มีสติ หรือคนไข้ยังหลับเหมือนเดิม ทำชีพจรอีกครั้ง ไม่มีชีพจรก็ทำต่อ แต่สลับคน เอาคุณลุงมาสลับปั๊มแทน ผมก็ไปสังเกตนะ สังเกตการเผื่อมีเหตุการณ์อะไรให้ช่วย เผื่อรถพยาบาลเริ่มมาแล้ว จะได้บอกว่าทางนี้ครับ มีคนหมดสติอยู่ทางนี้ ก็จะเปิดทางให้เขาเข้ามา การปั๊มอ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตการปั๊มก่อน สองนิ้วนะ ปุ๊บ นี้
มือ
นี้
เอาด้านนี้ลง น่ะมันจะขึ้นเลยอ๋อด้านนี้ลง
สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ปุ๊บ ผายปอดสองครั้ง แต่อันนี้งดไว้ก่อน เราตีเวลาไว้ประมาณสัก สองถึงสาม วิ ดูสภาพของไข้ก่อน เผื่อเราด้วย สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ปุ๊บผายปอดสองครั้ง แต่อันนี้งดไว้ก่อน เราตีเวลาไว้ประมาณสัก สองถึงสามวิ ดูสภาพคนไข้ก่อน เผื่อเราด้วย ดูสภาพเราด้วย เผื่อเราไม่ไหวเองนะครับ ก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนให้มาปั๊มแทนได้ เผื่อมีห้าคนยืนรอ ก็ไม่ต้องโชว์คนเดียวหรอก ก็ผลัดกันคนละรอบก็ได้ จนกว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลจะมา
จำเป็นไหมว่าต้องต้องเอ่อ สับขวาสับซ้าย จะเป็น
ตามถนัด เกิดคนไข้ไปหมดสติอยู่ห้องฟัน คนไข้หมดสติอยู่ห้องทำแผล คนไข้หมดสติอยู่หลังศูนย์ เราต้องช่วยยังไง อันนี้เขาจะมีการซ้อมโดยทุกๆปี โอเค ในเมื่อพี่มาปุ๊บ จำไม่ได้แน่นอนว่าสถานที่ที่เกิดเหตุเนี่ย มันประตูไหนชั้นไหนแยกไหน จำไม่ได้ แต่ว่าอันดับแรกที่พี่ต้องทำก็คือช่วยก่อน ขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่หรือคนข้างๆ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ในการช่วย โอเค สถานการณ์นี้ก็คืออยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ทางออกกำลังจะเข้าเครื่องบินและจะบินไปญี่ปุ่น ไม่มีชีพจร สิ่งที่พี่จะทำอ่ะ เริ่มเลยครับ พี่เจอ พี่เจอ
คุณคะ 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 ชื่ออะไรคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวัสดี เงียบ ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีรปภหมดสติค่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
ดิฉันนะคะอสสศูนย์ยี่สิบสี่เขตบางเขนค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ขาเข้าขาเข้าของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ยาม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 มานี้หน่อยค่ะ มียามท่านหนึ่งที่เป็นลมอยู่ตรงนี้ค่ะ มาช่วยกันดูหน่อยนะคะ ตอนนี้ผู้ป่วยผู้ป่วยที่หมดสติเคสที่หมดสติอยู่เป็นชายกลางคนค่ะ อายุประมาณ สี่สิบห้า ปีนะคะ
แจ้งไปแบบนี้ปุ๊บ เจ้าหน้าที่ที่สนามบินได้รับทราบ ทางหน่วยแพทย์แล้วก็พยาบาลมาถึงช่วยเหลือได้ทันท่วงที มีเครื่อง เอ อี ดี ที่กระตุกหัวใจ มีคุณหมอที่ปั๊มต่อปั๊มต่อ สาวสามสิบแล้ว โอเค อ่ะ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนได้ แตะมือเปลี่ยน สรุปก็คืออันนี้ อ่ะ พี่เปลี่ยน ปั๊มต่อเลยครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะครับ ก็ได้ช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงที สรุปเคสนี้ก็รอดชีวิตไปนะครับ อันนี้คือความสำคัญว่านี่แหละครับ การช่วยเหลือเบื้องต้นมันสำคัญยังไง เพราะพยาบาลกับคุณหมอที่อยู่ศูนย์เนี่ย ไม่ได้ไปพบเจอคนไข้ที่อยู่ตามชุมชนถูกไหมครับ คนแรกที่ต้องเจอก็คือนี่แหละ อสสทั้งหมด จะเป็นคนช่วยคนแรกสำคัญไหมครับ อืมนั่นไง สิ่งที่เราต้องอบรมในวันนี้อ่ะตีตะกี้เนี่ยไปแล้วครับ ตีจักรยานเนี่ยตะกี้ไปแล้วเรียบร้อย โอเคขอเสียงตบมือครับ